สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้ตู่ก็จะมาพูดในเรื่องของคำถามที่มีท่านหนึ่งถามตู่มาเกี่ยวกับ นรกสวรรค์นะคะ ว่ามีจริงไหม แล้วทำไมแต่ละศาสนาเนี่ยพอตายไปน่ะนรกแล้วก็สวรรค์ของพวกเขาเนี่ยไม่เหมือนกัน จริงๆคำถามเนี้ยมันเป็นคำถามที่เป็นเหมือนเบสิกของคนเพิ่งตื่นรู้จริงๆ คนตื่นรู้หลายคนหรือว่าคนที่อยู่ใน วงการของจิตวิญญาณหรือว่าเขาศึกษาจิตวิญญาณมานานแล้วเนี่ยเขาจะเข้าใจว่าเรื่องของนรกสวรรค์เนี่ยมันเป็นเรื่องของโฮโลแกรม ขึ้นอยู่กับว่าตัวคนนั้นน่ะเป็นคนที่เชื่อหรือว่าปลูกฝังตัวเองมาแบบไหนในเรื่องของศาสนาในเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆนะคะถ้าเอายกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นในเมืองไทยจะเชื่อว่า นรกก็จะเป็นยมทูตเนี่ยก็จะนุ่งโจงกระเบนแดงยมบาลเนี่ยก็จะเป็นโจงกระเบนแดงมาแล้วนะคะประมาณนี้แล้วทุกคนก็จะเห็นว่ายมทูตหรือยมบาลเนี่ยก็จะมีลักษณะแบบนั้นบางคนบอกว่าฟื้นจากความตายมาแล้วก็พบว่าเจอยมทูตมารับตัวซึ่งก็มี แต่งองค์ทรงเครื่องเหมือนในหนังที่เราดูอย่างเงี้ยค่ะ คือต้องบอกก่อนว่าโฮโลแกรมเนี้ยมันสามารถสร้างได้ทุกอย่างซึ่งนรกสวรรค์เนี่ยมันก็อยู่ในมิติที่4นั่นแหละที่ทางจักรวาลเนี่ยเขาจัดให้ก็คือสร้างจัดฉากทุกอย่างไว้ให้พอคุณเจอหลังความตายปุ๊บคุณอาจจะเจอยมทูตมารับคุณแล้วยมทูตก็พาไปนรกหรือว่า เจอเทวดาลงมารับเทวดาก็อาจจะถ้ามีความเชื่อว่าเทวดาจะใส่องค์ทรงเครื่องใส่ชฎาอะไรต่างๆมารับ ก็จะเป็นแบบนั้นเขาก็มารับคุณแบบนั้นนะคะมันแล้วแต่ว่าคุณยึดติดกับศาสนาหรือวัฒนธรรมอะไรอยู่ในตอนนั้นหรือว่าคุณเชื่อว่านรกสวรรค์เป็นแบบไหน หลังความตายคุณก็จะเจอแต่แบบนั้นนะคะซึ่งมันเป็นเรื่องของช่วงเวลาที่ผ่านมาของโลกแล้วกันแต่ตอนนี้มันเป็นยุคเปลี่ยนแปลงที่ทุกคนจะเข้าใจใหม่ในเรื่องนี้เข้าใจใหม่ว่าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นโลกนรกสวรรค์หรือว่าอาจจะเป็นศาสนาคริสต์อย่างเงี้ยเขาจะเชื่อว่าสวรรค์เนี่ยก็คือดินแดนที่สวยงาม จะได้ไปเจอพระเจ้าเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือภาพที่อยู่ในมิติที่4ที่เขาสามารถรังสรรค์ขึ้นได้เหมือนกันนรกสวรรค์อยู่แค่มิติที่4แต่ที่เหนือนรกสวรรค์ขึ้นไปคือ จักรวาลหรือว่าผู้สร้างที่เขาสร้างเรามาสร้างนรกสร้างสวรรค์ให้เราคิดว่าเราตายไปปุ๊บจะได้ไปเจอแบบนั้นนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือโฮโลแกรมทั้งหมด นะคะซึ่งมันไม่เคยมีอะไรจริงอยู่บนโลกเลยแม้แต่โลกหลังความตายที่เขาบอกว่าเราจะไปเจอ แบบนั้นนะคะจริงๆแล้วพวกเราเนี่ยตู่เคยบอกไปหลายครั้งแล้วว่าจริงๆพวกเราเป็นแค่ชุดข้อมูลเป็นแค่ชุดโปรแกรมเขาสามารถนำโปรแกรมนี้ไปติดตั้งที่ไหนก็ได้ไปรันที่โฮโลแกรมไหนก็ได้ไปรันที่นรกหรือว่าสวรรค์ก็ได้แล้วแต่ความเชื่อและความยึดติดของพวกเรา นั่นมันอย่างที่ตู่บอกเนาะนั่นมันเป็นเรื่องของที่ผ่านมาของโลกแต่ตอนนี้ทุกคนต้องเข้าใจใหม่ ในชาตินี้ทุกคนจะต้องปล่อยวางเรื่องของศาสนา ปล่อยวางการยึดติดเรื่องของวัฒนธรรม ปล่อยวางการที่เราจะต้องเจอนรกสวรรค์ แต่เรื่องของกรรมยังมีอยู่จริง กรรมก็คือผลของการกระทำ อย่างที่ทุกวันนี้ที่เราต้องมากระเทาะอีโก้อัตตาและกรรมกัน ก็เพราะว่าชาติที่แล้วเราสะสมไว้ นะคะ เพราะฉะนั้นกรรมแสดงผลออกมาเป็นโลกปัจจุบันของเราเนี่ยแหละ ไม่ต้องรอให้ตกนรกถึงไปชดใช้กรรม โลกของปัจจุบันของเราเนี่ยแหละ คือนรกชั้นดีเลยแหละ ที่คุณบางคนอาจจะเจอแบบทดสอบที่มันหนัก แล้วคุณรู้สึกว่าโหเหมือนตกนรกทั้งเป็น นั่นแหละคือคำนี้ นั่นคือการที่เรามาเจอสถานการณ์จริงบนโลกจริง นรกจริงที่อยู่บนโลกเพื่อกระเทาะอีโก้อัตตาของเรา เพราะฉะนั้นถ้าถามว่านรกกับสวรรค์มันต่างอะไรกับตอนนี้ที่เราดำเนินชีวิตอยู่ เพราะบางคนที่เขามีความสุข เขาสะสมกรรมดีมา เขาสะสมอัตตาดีงามมาหลายๆอย่างที่เขาสร้างมา เขาก็จะมาเจอสวรรค์ในโลกปัจจุบันเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นปล่อยวางเรื่องนรกสวรรค์หลังความตายแล้วทำความดีตั้งแต่ตอนนี้ตั้งแต่มีชีวิตอยู่ กระเทาะอีโก้อัตตาอะไรต่างๆที่เป็นอยู่ในเชิงลบ ไม่ว่าตอนนี้คุณทำอะไรอยู่แล้วคุณรู้สึกผิดอยู่ในใจ นะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่รีบปล่อยวางให้เร็ว รีบผลักอีโก้นั้นออกจากตัว รีบถอดมันออก แล้วกลับมา รักตัวเองให้มากๆ แล้วทำงานกับตัวเองมากๆ ในเรื่องของอีโก้อัตตาต่างๆ คุณยังต้องมีอัตตาอย่างที่ตัวบอก แต่ว่าเราเลือกได้ว่าเราจะเก็บอะไรไว้ในข้อมูลจิตของเรา ถ้าเราเก็บ ข้อมูลที่มันมีแต่เชิงบวก การมีชีวิตต่อไปของเราต่อจากเนี้ย รับรองว่าคุณจะเจอแต่สิ่งที่ดีๆ แต่มันต้องใช้กระบวนการชำระล้างของเก่าออกไปก่อน ช่วงหนึ่ง และเมื่อของเก่ามันออก คุณจะค่อยๆพัฒนาตัวเองมากขึ้น แล้วไปเจอแต่เรื่องดีๆ ไปเจอภารกิจ ไปเจอคู่ soulmate ต่างๆ ที่เขามาอุ้มชูคุณ หรือแม้แต่จะเจอกับ Twin Flame แล้วได้กลับมา reunion กัน มันแล้วแต่ว่าคุณชำระล้างตัวเองได้ เร็วเท่าไหร่ หรือว่าคุณตั้งใจที่จะทำงานกับตัวเองได้มากเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ ถ้าใครคิดว่า คุณพยายามทำดีเพราะกลัวตกนรก ตูบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวตกนรกในตอนที่คุณตาย ถ้าคุณทำไม่ดีในตอนนี้ มันอาจจะส่งผลกับคุณในวันพรุ่งนี้ มะรืนนี้ หรือว่าปีหน้า หรือว่า อีก2ปีข้างหน้ามันเกิดได้ทั้งหมด แต่ถ้าชาตินี้คุณยังไม่สะสมกรรมดี อาจจะต้องเป็นชาติหน้าเลยที่คุณต้องลงมาเกิดใหม่ นะคะ ใครที่พยายามทำดีอยู่แล้วก็ขอให้เชื่อในกรรมดีนั้นต่อไป แล้วก็คิดว่านรกสวรรค์เป็นโฮโลแกรม แล้วคุณแค่อยากจะกลับบ้านของคุณ ซึ่งมันไม่ใช่นรกหรือว่าสวรรค์ เป็นบ้านที่แท้จริงของคุณ เป็นบ้านที่คุณจากมาแล้วลงมาเกิดที่นี่ นะคะ ก็คือที่อยู่ของจิตวิญญาณที่แท้จริงของคุณนั่นแหละ คือวางเรื่องนรกสวรรค์ลง แล้วคิดถึงบ้านที่แท้จริง มิติที่สูงขึ้นไปจาก3และ4นี้ มีบ้านที่แท้จริงของพวกคุณอยู่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วถ้าใครยัง จมอยู่ในโลก 3D เนาะเป็นความกลัวหรือว่าความโลภโกรธหลงแบบมนุษย์ หรือแม้แต่รู้ตัวอยู่ ว่าตอนนี้ตัวเองกำลังทำผิดมนุษยธรรมบางอย่างแล้วรู้สึกผิดอยู่ที่ใจ การรู้สึกผิดนั่นแหละ คือทำให้จิตมนุษย์ของคุณมันบันทึกข้อมูลทุกอย่าง ไม่ว่าคุณทำอะไรอยู่มันบันทึกทุกอย่าง ไม่ว่าดีหรือไม่ดีมันบันทึกทุกอย่าง ต่อให้มันยังไม่ส่งผลทุกวันนี้ อนาคตมันต้องส่งผลแล้วคุณต้องชำระล้างมันอย่างหนักมาก ตู่เตือนจริงๆ เพราะว่าตู่ก็เคยผ่านมาในเรื่องพวกนี้ เมื่อก่อนเนี่ยตู่ก็เป็นคนทำในเรื่องที่ไม่ดี มีบ้างที่ชาตินี้เราต้องหลงผิดบ้างนะคะ แต่ตอนนี้ตู่เข้าใจในเรื่องของการตื่นรู้ เข้าใจของการเจอในเรื่องของการชำระล้างจิตวิญญาณของเราต้องการให้เราชำระล้างตัวเองให้สะอาดที่สุด เพราะฉะนั้นตู่เลยหันมาทำงานกับตัวเองให้มากขึ้น แล้วละทิ้งอัตราเชิงลบออกไปให้หมด แล้วทำงานกับตัวเองเพิ่มพูนในสิ่งที่เป็นอัตราเชิงบวกให้ตัวเองตลอดเวลา พยายามกลับมาทำงานกับตัวเองแบบนี้ตลอด เพราะเข้าใจแล้วว่า เฮ้ยกรรมมีอยู่จริงกรรมคือผลของการกระทำกรรมคือข้อมูลในจิตของเราไม่ว่าเราทำอะไรมันบันทึกข้อมูลมา และแม้แต่ชาติที่แล้วตู่เคยทำพฤติกรรมอะไรมานะคะ ชาตินี้ตู่มาเจอบททดสอบที่มารับกรรมเพื่อชำระล้างแล้วตู่เข้าใจว่าสิ่งที่ทำมาเนี่ยมันติดตัวมาจากชาติก่อนๆที่เราเคยทำไว้ก็มี พอมาเจอชาตินี้ปุ๊บตู่แบบเคยตั้งคำถามไงคะว่าเฮ้ยเราไม่เคยทำแบบนี้กับคนอื่นเลยทำไมชาตินี้เรามาเจอเรื่องนี้ซ้ำๆอ่ะเราก็เลยไม่เข้าใจ แต่พอวันนึงมันก็เก็ตอะค่ะว่า เราเคยทำเมื่อชาติก่อนจริงๆ ชาตินี้เรามาเจอบทเนี้ยซ้ำๆเลยจนเราแบบถอดทุกอย่างชำระล้างทุกอย่างออกไป จนวันนึงมันก็หมดลง แล้วก็หันมารักตัวเองมากขึ้น มาทำงานกับตัวเองมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนรักษาการกระทำความดีในทุกอย่าง การคิดดีพูดดีทำดี เพื่อให้โปรแกรมของคุณมันเก็บแต่สิ่งดีๆ โปรแกรมของคุณอ่ะคุณไม่สามารถโกหกเขาได้นะ ไม่ว่าคุณจะพยายามทำแบบ สมมติว่าคุณทำสิ่งที่ไม่ดีอยู่ แต่คุณกำลังโกหกมันว่าฉันทำดีนะ ฉันกำลังทำดีอยู่นะ มันไม่เกี่ยวว่ามันจะเชื่อคุณหรือไม่เชื่อคุณ แต่มันบันทึกสิ่งที่คุณทำลงไปแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำคุณทำอะไร มันก็จะวนเวียนอยู่ในข้อมูลของโปรแกรมของคุณอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วถ้าคุณไม่เจอในวันนี้พรุ่งนี้คุณก็เจอในอีกไม่นาน ไม่ช้าไม่นาน แล้วก็อาจจะเป็นชาติถัดไปแล้วแต่นะคะ ก็คือคุณจะต้องวนกลับมา อีกรอบหนึ่ง ซึ่งตู่เคยบอกไปแล้วว่า ต่อให้ตู่บอกว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย แต่มันมีข้อยกเว้นบางอย่าง ถ้ามันเป็นชาติสุดท้ายเนี่ย จริงๆมันอาจจะเป็นชาติสุดท้ายของแค่บางคนที่เขา ตื่น และเขาพัฒนาตัวเอง และเขาเลื่อนระดับจิตไปหา Higher Self ของเขาได้ ก็คือกลับบ้านของเขาได้ นั่นจะเป็นชาติสุดท้ายของเขา นะคะ แต่บางคนที่ยังวนเวียนอยู่กับโลภโกรธหลงอะไรต่างๆบนโลกมนุษย์แล้วยังหาทางออกไม่ได้ ยังเล่นยังสนุกกับการเล่นแบบนี้อยู่ เล่นบท บางอย่างที่มันเหมือนในหนังอะเหมือนในละครอะที่ตบตีอะไรแย่งชิงกันอะยังไม่ยอมออกจากบทนั้นอะเขาก็จะต้องมารับบทต่อในชาติถัดไปนะคะ มันยังมีข้อแม้ตรงนี้อยู่สำหรับคนที่ไม่พร้อมที่จะเลื่อนระดับจริงๆ เพราะฉะนั้นตอนนี้ทำงานกับตัวเองให้มากขึ้นค่ะ แล้วก็คุณหลุดพ้นจากคำว่านรกสวรรค์ไปได้เลย คุณต้องก้าวไปที่บ้านเกิดของคุณที่แท้จริงแหละ บ้านที่แท้จริงของคุณนั้นเหนือกว่าคำว่านรกสวรรค์เยอะนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้กลับมาทำงานกับตัวเองนะคะ ก็คือรักตัวเองให้มากๆ ใส่ใจในทุกรายละเอียดของโปรแกรมจิตของคุณ แล้วก็ใส่ใจในทุกแบบทดสอบที่คุณเจอ คุณต้องมีคำตอบให้ตัวเองว่าทำไมคุณถึงเจอสิ่งนี้ซ้ำๆ ไม่ว่าบางทีคุณอาจจะเจอคนที่ทอดทิ้งคุณซ้ำๆ เจอความรักที่มันเลวร้ายซ้ำๆ เจอเพื่อนที่ไม่ดีซ้ำๆ คุณต้องมาดูแล้วว่าคุณมีอะไรเก็บไว้นะคะ แล้วทำงานกับตัวเอง เอาอีโก้อัตตานั้นออก รักตัวเองให้มากๆ คีย์คำว่ารักตัวเองยังสำคัญอยู่ค่ะ รักตัวเองให้ได้อย่างไม่มีเงื่อนไข ยอมรับในทุกอย่างที่ตัวเองเป็น แก้ไขในส่วนที่ตัวเองผิดพลาด แล้วก็รักษาสิ่งดีๆในตัวเองไว้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่อยู่บนเส้นทางของการตื่นรู้ แล้วก็พัฒนาจิตวิญญาณนะคะ ยกระดับตัวเองให้เหนือกว่ามิติที่4ให้ได้ คือไปมิติที่5ให้ได้ มิติที่4ก็คือนรกสวรรค์ที่ตู่พูดนั่นแหละ ยกระดับตัวเองไปเหนือกว่ามิติที่4ให้ได้ แล้วพอทำงานกับตัวเองมากๆ คุณจะกลับบ้านกลับไปหา Higher Self ของคุณได้นะคะ โอเคค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ